เกิดอะไรขึ้น ซุปตาร์เกาหลีดังถูกยกเลิกงานในประเทศไทย ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าพระเอกดังแดนกิมจิ คิมยองแด กำลังจะมีงานมีตติ้งขอพบปะแฟนๆ ชาวไทยกับงาน Fly.OUNGDAEFALLiNLOVEYOUNGDAE THAILAND ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ แต่ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อทาง The DND ผู้จัดงานแฟนมีตติ้งของคิมยองแดในประเทศไทย ออกมาประกาศงานนี้ออกไปอย่างไม่มีกำหนด โดยให้เหตุผลว่าเนื่องจากสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดและจะแจ้งกำหนดการใหม่ให้ทราบโดยเร็วที่สุด ด้านแฟนๆ ได้แสดงความคิดเห็นว่าอาจจะเพราะฟีดแบ็กตอบรับไม่ดีเท่าที่ควร เพราะขายบัตรได้ไม่ถึง 10% ของงาน